ไอ้คนที่ทำอะไรแบบเดิมๆประเทศนี้มันอะไรจะทำอะไรก็ต้องขออนุญาตเขาเนี่ยประเทศมันถึงไปไม่ถึงไหนไงเพราะพวกมึงก็คิดกันแค่ไหนเนี้ยมึงให้ไอ้แก่พวกนี้มาร่างกฎหมายก็คิดได้แค่นี้จะทำอะไรก็ต้องขออนุญาตทำอะไรก็ต้องขออนุญาตประเทศเราไปถึงไหนไม่ได้ว่าติดขั้นตอนไง พิมรี่พายเนี่ยเป็นแม่ค้าออนไลน์คนหนึ่งนะครับ วันหนึ่งเขาก็ทำมาหากินของเขาแหละ ไอ้สิ่งที่เขาทำก็สไตล์เขาแหละคุณไม่ชอบก็ไม่ต้องไปดู จบ ใช่ไหม ผมยังไม่เคยไปดูเขาเลยเพราะว่าผมก็เห็น ก็รู้อยู่นะผมไม่เคยดูเขาหรอก นะ แต่ก็บางทีไปดูเขาคือใครเอารู้แล้วก็จบไปก็ไม่ได้ไปยุ่งอะไรเขาเพราะเขาก็ไม่ได้ทำมาหากินเขาไม่ได้ค้ายาเสพติดนะ เขาทำมาหากินเขาขายของเขา ใช่ไหมแล้วก็คิดค้นการตลาดแบบแปลกๆเขาสร้าง character ของเขาจนวันนี้เขาเป็นคนที่คุณรู้ว่ามันจะมีกี่คนที่ไลฟ์ที่คนดูเป็นแสนน่ะ ผมยังสู้เขาไม่ได้เลยผมยังยอมแพ้แล้ว ใช่ไหมครับ ผมยังยอมแพ้เลยผู้หญิงคนนี้แม่งโคตรเก่งอ่ะมึงไลฟ์ทีเหี้ยแบบ บอกถ้าไม่ถึงแสนกูยังไม่ทำอะไรเอาเหี้ยคนก็ดึงกันใหญ่คนไลฟ์นะ พี่ดูดิคุณเขาไลฟ์ทีมีคนดูเป็นแสนน่ะ มึงเจ๋งป่ะล่ะมึงทำได้แบบเขาหรือเปล่าไอ้ที่ไปว่าเขาอ่ะกูว่ายังไม่มีใครทำได้แบบนี้นะไอ้เหี้ยแม่งมึงทำได้ยังไงกูงงกูอึ้งมากเลยนะ เห็นไหม แม่งไลฟ์ที่คนดูโอ้นะล่าสุดนะ300,000เนี่ยดูดิ ทำได้ยังไงอ่ะโอ้โหนี่มันสุดยอดของนักการตลาด ผมว่ามันนี่แม่งจะเทียบเป็นอันดับต้นๆของโลกแล้วนะ ทำงานคนเดียวไม่ต้องจ้างดาราด้วย เห็นไหมครับ เขาทำคนเดียวขายของในวันเป็นร้อยๆล้านเนี่ย มึงดูบริษัทยักษ์ใหญ่บางคนน่ะต้องจ้างดาราค่าตัว 10-20 ล้านมาโฆษณานะแต่เขาไม่ต้องไม่ใช่ตัวเขาเลยนะเป็น brand ambassador เลยว่าพิมรี่พายขายทุกอย่าง ไม่ต้องเสียเงินจ้างดาราอะไรกูนี่นะ และแม่งแรงกว่ากูว่าดาราที่ว่าเจ๋งๆมาไลฟ์สดกูว่ายังสู้พิมรี่พายไม่ได้นะเห็นไหม พี่ดูดิโอ้โหไอ้ผมดูเนี่ยไลฟ์สดผมยังมีคนดูหลักร้อยอยู่เลย แต่เขาไลฟ์ทีคนดูแม่งหลักแสนน่ะ ฉะนั้นเมื่อเห็นเขาทำได้ดีเนี่ย มึงต้องแข่งกับเขา แต่ไม่ใช่ไปโจมตีเขา ปัญญาอ่อน สู้ไม่ได้ก็ต้องยอมรับว่าสู้เขาไม่ได้ แต่อย่าไปอิจฉาเขาไอ้เหี้ย คนที่อิจฉาคนเนี่ยแม่งไม่เจริญหรอกจะบอกให้ ไลฟ์เมื่อคืน700,000โอ้โหเป็นไงเป็นไงอ่ะ วันนี้ใครจะสู้เขาได้ แม่งสุดยอดแล้วผมยอมรับซูฮกให้เป็นอาจารย์ของการปรมาจารย์การไลฟ์สด มาร์คพิทบูสู้ไม่ได้ยอมแพ้ครับ แล้วผมก็ไม่คิดที่จะไปสู้เขาด้วยเพราะว่าผมไม่ได้เป็นคิดจะค้าขายออนไลน์ แต่ไม่แน่หรอกวันหนึ่งผมอาจจะเฮ้ยคุณพิมรี่พายขอยืมหน่อยไว้ สไตล์คุณมันเข้าท่าเดี๋ยวนี้ ใช่ไหม ก็ต้องยอมรับว่าเขาคือเป็นต้นตำรับนะ ในการไลฟ์สดขายของที่ประสบความสำเร็จสูงที่สุดในประเทศนี้ อยู่ดีจะมีคนไปเล่นเขาพรบการพนันพ่อคนละเรื่องเลย มึงอ่านกฎหมายเป็นหรือเปล่าวะ มาตรา8พรบการพนัน นะครับ กูมองยังไงก็ไม่ใช่การพนัน นะครับเห็นไหม การจะจัดเล่นการพนันหรืออะไรการจับฉลากชิงโชคเนี่ย จะต้องมีการขออนุญาตใช่ไหม นี่ประเทศเฮียเนี่ย ข้าราชการมึงคิดว่ามึงเป็นเทวดาเหรอวะ ทำเฮียอะไรก็ต้องขออนุญาต เห็นไหม ประเทศส้นตีนเนี่ยนะกูจะบอกให้นะ มันไม่เจริญเพราะทำเฮียอะไรก็ต้องขออนุญาตแม้กระทั่งจะทำความดีอ่ะ ความจริงจะทำความดีมึงทำเลย ไม่ต้องขออนุญาต เพราะบางครั้งไอ้คนที่ขออนุญาตไปมันทำเฮียมึงเข้าใจไหม มึงใช้กฎหมายก็ไม่เป็นไงนักกฎหมายส้นตีนแบบนี้กูไม่ศรัทธาเลยนะ กฎหมายออกมาเป็นแค่แนวทางนะ ดังนั้นเขาจะจัดเนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องขออนุญาต เพราะสิ่งที่เขาทำเนี่ยประชาชนได้ประโยชน์ มึงจะขออนุญาตหาพ่อมึงเหรอเสียเวลา ใช่ไหมประเทศส้นตีนกูบอกเลยจะทำเฮี้ยอะไรอย่างก็ต้องขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาตเนี่ยทั้งที่เป็นการทำความดีอ่ะ แต่มึงไม่เห็นไอ้ผู้ที่ขออนุญาตมันทำความเฮี้ยมึงก็ทำอะไรมันไม่ได้นะ ดังนั้นแนวคิดแบบนี้มึงต้องเลิกได้แล้ว กูรำคาญที่สุดเลยประเทศส้นตีนนี่นะจะทำส้นตีนอะไรสักอย่างก็ต้องขออนุญาต ทั้งที่ไอ้ขั้นตอนการขออนุญาตไม่ได้มีความจำเป็นเลย จะต้องขออนุญาตก่อนพิมรี่พายถ้าเกิดจะต้องขายของแล้วมีการทำกล่องสุ่มแล้วแถมรถยนต์ต้องขออนุญาตก่อน จะขออนุญาตหาพ่อมึงไอ้สัตว์ เขากำลังจะแจกเงินรถเก๋งเนี่ยมึงไม่ต้องขออนุญาต เลิกสักทีเลิกเอากฎหมายมาใช้ฟุ่มเฟือยอ่ะ พวกมึงใช้กฎหมายกันฟุ่มเฟือยมากเหลือเกิน เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เนี่ยมันต้องบอกเลยใครจะทำความดีและประชาชนได้ประโยชน์ประเทศชาติมึงไม่ต้องขออนุญาตทำไปเลยแต่ถ้ามึงทำเหี้ยอะไรมึงโดนเล่นงานแน่ ใช่ไหม บางคนขออนุญาตเปิดร้านอาหารไอสัตว์ขออนุญาตเสร็จแต่มึงแม่งแอบขายเหล้ามีการขายกะหรี่หลังบ้านอย่างเงี้ย แล้วถามว่ามึงจะขออนุญาตทำส้นตีนอะไร ไอ้เผลอๆไอ้ใบอนุญาตมึงกลายเป็นข้ออ้างว่านี่กูขออนุญาตเรียบร้อยแล้วนะ แต่มึงไม่ได้ทำตามที่มึงขออนุญาตอ่ะ เห็นไหมดังนั้นเรื่องบางเรื่องเนี่ยมึงไม่จำเป็นต้องขออนุญาตลดไปเถอะไอ้ขั้นตอนส้นตีนพวกเนี้ย นะอะไรที่ไม่จำเป็นต้องเขี่ยทิ้งบ้างไม่งั้นข้าราชการมันจะเป็นเทวดาไป ไอ้สัตว์จะทำอะไรหน่อยก็ต้องเข้าไปพบเพื่อขออนุญาตก่อน คุยเหอะไอ้เหี้ย ประเทศมันถึงล้าหลังไงเพราะมึงใช้กฎหมายเยอะเกินไป อีกหน่อยถ้ากูจะไลฟ์สดต้องขออนุญาตกูก็ไม่ไลฟ์แม่งแล้วไอ้เหี้ย ถ้าพิมพ์นิพาเขาบอกเฮ้ย เอานะช่วงนี้มึงซื้อกล่องกูนะในกล่องอาจจะมีรถยนต์ลุ้นกันเอาเองไอ้เหี้ยอย่างเงี้ย คนก็แม่งลุ้นละเหมือนการเล่นการพนันแล้วนะ ใช่ไหมพอบอกล่วงหน้าแล้วเนี่ยในกล่องนี้นะอาจจะมีรถยนต์อยู่ในนั้นบางอันอาจจะมีมือถือ นี่คือการเสี่ยงดวงนะใช่ไหมอย่างเงี้ยมันอาจจะเข้าข่ายมันก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรอ่ะถ้าสินค้าในนั้นนะ มันมีมูลค่าไม่ต่ำกว่าที่เขาโฆษณาเขาบอกเขาจะกล่องละ100,000เนี่ยแต่บางกล่องมันอาจจะเลยแสนเนี่ยมันก็ไม่น่าจะเสียหายอะไรเนี่ยมันก็คือการตลาดใช่ไหมครับ มันถ้าบอกเฮ้ยในกล่องนี้นะบางกล่องนะกูอาจจะใส่ไปแค่50,000นะแต่กูขายแสนเนี่ยเอาเปรียบผู้บริโภค จริงไหม นั้นบอกเลยไอ้ถ้าผมจะทำกล่องเนี่ยในกล่องนะมาบางกล่องอาจจะโชคดีเนี่ยได้รถมอไซค์ก็มันเรื่องของเขาดิ มึงจะไป อิจฉาเขาทำเหี้ยอะไรมันคือการตลาดให้ประชาชนได้ประโยชน์ บางคนอาจจะซื้อมาได้100,000พอดีเอาก็มึงก็ไม่ได้เสียหายแล้วแต่บางคนสึกได้มอไซค์มาด้วยเนี่ยเอาก็ควรจะดีมึงจะต้องขออนุญาตหาพ่อมึงอย่างเงี้ย หรือบางทีเอาเฮ้ยวันนี้ เขาจะขายเครื่องดื่มเปิดฝามาเจอรถเบนซ์ก็โชคดีของเขาไปเหี้ย มันเสียหายตรงไหนก็ ถึงบอกมึงอะไรก็ต้องขออนุญาตขออนุญาตแล้วขออนุญาตแล้วไง มึงแค่ทำให้ถูกกฎหมาย แต่มันมีประโยชน์อะไรบ้างมันเสียเวลา นะมันเสียเวลาและอย่าดัดจริต มันเป็นเข้าข่ายการพนันพ่อมึงไอสัตว์มึงอยากรู้ไหมว่าบ่อนอยู่ตรงไหนมั่ง ประเทศนี้บ่อนเถื่อนบ้านไปหมดเลยมึงไปหนึ่งไปจับพวกนั้นดีกว่าอย่ามายุ่งกับเขาเลยคนก็ทำมาหาแดกเขาทำมาหาแดกไปเถอะ ไอ้คณะกรรมการส้นตีนมึงไม่เห็นว่ามีผักหญ้าปลาข้าวปลาอาหารนี่ไม่มีสารบนมึงไปจับพวกนั้นดีกว่าไหม ขออนุญาตนะเพราะพวกมึงไงมึงจะกดหัวประชาชนไง มึงก็ถือว่ามึงมีอำนาจดังนั้นประชาชนทำอะไรก็ต้องขออนุญาตมึงก่อนมึงก็คือมึงใหญ่เหลือเกินคุยอ่ะกูไม่สนหรอก กูนี่ต้องใหญ่กว่าเพราะกูเป็นประชาชน ประเทศนี้ปกครองในระบอบประชาธิปไตยประชาชนต้องใหญ่สุด ไม่ใช่ข้าราชการมึงจะบ้าหรือเปล่าใช่ไหม ต้องเปลี่ยนวิธีการคิดประเทศมันเจริญนะถ้ามึงไม่ให้ค่ากับประชาชนประเทศไม่เจริญนะถ้ามึงยังกดหัวประชาชนในประเทศนี้ไม่มีทางเจริญกูจะบอกให้ และบางทีนะไอ้เนี่ยไอ้พิมรี่พายทำเนี่ยเขาขายของ ไปเอามาตรา8ของไอ้พรบการพนันเอาชิบหายคนละเรื่องเลยคนละเรื่องเลย ใช่ไหมมึงยังใช้กฎหมายไม่ถูกมาตราเลยควาย เสลอกูไม่ได้เป็นนักกฎหมายกูยังรู้เลย กูใช้อะไรกูใช้ความเป็นคนไง ความเป็นคนที่ใจกว้าง มองโลกอย่างสวยงามไม่ได้มองโลกโดยอคติ พิมพ์ตอบแล้วต้องการคืนกำไรสังคมนั่นก็ถูกต้องแล้วไง ใช่ไหมก็คือเขามีกำไรเยอะเขาเลือกโอ้โหมันนี่มันเกินความคาดหมายอ่ะ อยู่ๆมีคนสั่งเขาต้อง100 ล้านอ่ะคิดดูแล้วกันอ่ะ แล้วแน่นอนในทุกกล่องเขาต้องมีกำไรอยู่แล้วแต่ของก็มูลค่า100,000ก็จริงแต่ใน100,000เขาก็มีกำไรที่บวกไว้ในนี้กำไรมันเยอะนะครับสมมติเอาคุณคิดดูนะครับ กูขายได้100 ล้านเนี่ย สมมุติผมมีกำไร 20% กูมีกำไรต้อง20 ล้านนะแล้วกูจะแจกรถเก๋งให้เขาเนี่ยจะแจกมือถือทองคำมันก็เรื่องของกูเนี่ยกูโอ้โหกำไรกูต้อง20 ล้านภายในเวลาแค่10 นาทีเนี่ย ประชาชนเขารักกูขนาดนี้เนี่ย กูให้รถแม่งเลยถ้าผมเป็นพิริพายกูให้เบนซ์เลยนะมึงรู้เปล่า กูลองคิดดูถ้าเป็นผมเป็นพิริพายโอ้โหประชาชนแม่งรักกูขนาดนี้ เสียงอะไรวะ ใช่ไหม ประชาชนก็รักกูขนาดนี้นะ10 นาทีได้เงินมา100 ล้านน่ะมึงก็ใครทำได้แบบนี้ ถ้าเป็นมาพี่บูมาพี่บูก็ให้ไอ้เหี้ยเพราะว่ากูให้รถเบนซ์แม่งเลย เพราะอะไรเพราะที่ประชาชนเขารักเราเราก็รักประชาชนกลับมันก็ถูกต้องแล้วนี่หว่า แต่ไอ้เย็ดแม่บางตัวไอ้ไม่เห็นก็ทำได้ดีแต่ไปอิจฉาเขาอีกนะ โคตรกระจอกเลยอ่ะ เอ้ย ผมบอกนี่คือปรากฏการณ์ใหม่ นี่คือนวัตกรรมทางการตลาด ให้เด็กได้เรียนรู้ได้ศึกษาไว้คุณเห็นไหมว่าพิมรี่พายเนี่ยวันนี้เขาร่ำรวยมหาศาล เพราะอะไรเพราะเขามีความคิดที่แปลกใหม่ เขาถึงประสบความสำเร็จนะ ไอ้คนที่ทำอะไรแบบเดิมๆประเทศนี้มันไอ้ทำเหี้ยอะไรก็ต้องขออนุญาตเขาประเทศมันถึงไปไม่ถึงไหนไงเพราะพวกมึงก็คิดกันแค่ไหนเนี้ยมึงให้ไอ้แก่พวกนี้มาร่างกฎหมายก็คิดได้แค่นี้จะทำเหี้ยอะไรก็ต้องขออนุญาตทำเหี้ยอะไรก็ต้องขออนุญาตประเทศเราไปถึงไหนไม่ได้ว่าติดขั้นตอนไง เห็นไหมมันติดขั้นตอน จะทำอะไรก็ต้องขออนุญาตทั้งที่มันขั้นตอนการอนุญาตบางทีไม่มีความจำเป็นเลย โดยเฉพาะการขออนุญาตจะทำความดีเนี่ยไม่จำเป็นนะถ้ามึงทำแล้วมันเป็นเรื่องที่เป็นสิ่งที่ดีๆนะครับ ประชาชนได้ประโยชน์นะครับทำไปเลยนะครับจะทำมาค้าขายถ้าเป็นอาชีพสุจริตไม่ต้องขออนุญาต นะครับไม่ต้องขออนุญาตวันนี้ขั้นตอนบางอย่างนะครับมันควรจะลดลงโอเคแต่สิ่งที่ควรเห็นว่าเฮ้ยวันนี้ทำดีค้าขายมีกำไรอย่าลืมต้องเสียภาษี ดังนั้นใครอยากทำอะไรก็ทำไปเลยผมเปิดบริษัทขึ้นมาเนี่ยผมอยากจะขายแล้วก็ขายแล้วมันขายของที่ไม่ใช่เป็นสิ่งผิดกฎหมายก็ให้เขาขายไปเถอะไม่ต้องไปเขียนลงในวัตถุประสงค์หรอกไอชิบหายจดทะเบียนบริษัทที่ต้องระบุวัตถุประสงค์ทีแม่งต้อง 30-40 ข้อ เพราะกลัวผิดกฎหมายก็ต้องใส่แม่งครอบจักรวาลเพราะวันนึงเนี่ยถ้าคุณบอกคุณจะเปิดบริษัทขายอาหารหมา วันหนึ่งคุณไปขายอาหารแมวคุณก็ต้องไปจดทะเบียนเพิ่มนะว่าวันนี้กูจะขายอาหารแมวนะวันนี้กูจะขายนกกูต้องไปจดทะเบียนพ่อไงสัตว์ ตายหากันพอดีใช่ไหมวันนี้ก็ขายอาหารหมาเดี๋ยวดีผสมขายอาหารแมวต่อ ขายอาหารปลาต่ออาหารนกต่อก็ให้เขาขายไปดิกูไม่ได้ขายยาเสพติด เห็นไหมว่าประเทศนี้มันบ้าขออนุญาตไง ส้นตีนอะไรก็ขออนุญาตส้นตีนอะไรก็ขออนุญาตถึงไม่ต้องทำเหี้ยแล้วละข้าราชการแม่งก็เลยนั่งรับเงินใต้โต๊ะมึงอยากได้เร็วเอามาตังมามึงอยากได้เร็วตั้งมามึงอยากขออนุญาตตังมา ใช่ไหมครับ นี่แหละคือบ่อเกิดของการทุจริตเพราะกติกามึงหยุมหยิมเกินไป เป็นผมจะยกเลิกให้หมดเลยขั้นตอนส้นตีนพวกนี้ไม่มีประโยชน์เหี้ยเลย มาเลยนักกฎหมายมาเถียงกูนี่มา พวกมึงแม่งใช้กฎหมายไม่เป็นอ่ะไอ้สัสภาษากฎหมายมึงเขียนโคตรส้นตีนแล้วอ่านแล้วก็ไม่เข้าใจ ภาษาที่ดีมึงต้องเขียนแล้วอ่านเข้าใจง่าย กฎหมายโคตรพ่อโคตรแม่ไอ้เหี้ยเขียนมาต้องตีความไอ้สัส ถึงเวลามึงอ่านกฎหมายหนึ่งข้อไอ้สัตว์มึงให้สส500คนยังอ่านไม่เข้าใจตรงกันเลยเหี้ย เอ๊ะ แล้วถึงเวลามึงก็ไปส่งให้เทวดาตีความก็ชิบหายไปกันใหญ่เลยวันนี้นะมึงเขียนกฎหมายแล้วเมื่อมีปัญหานะ มึงต้องให้ประชาชนครับเป็นคนตีความ มึงอย่าไปเอาเทวดามาตีความ กฎหมายต้องเขียนมาแล้วประชาชนอ่านแล้วเข้าใจ กูเห็นพวกมึงทะเลาะกันในสภาแล้วก็ส่งให้คนนู้นนี่ตีความไปแต่มึงไม่เคยถามประชาชนเราเห็นด้วยหรือเปล่า แล้วพวกมึงก็ควายขนาดมึงอ่านกฎหมายไม่เข้าใจกันนะฮะมึงเป็นคนร่างกฎหมายกันขึ้นมาเองมึงอ่านไม่เข้าใจคนละทิศคนละทางไอ้เย็ดตาแม่ ประเทศถึงบอกว่าไงว่าวันนี้ไปไม่รอดเพราะพวกความคิดส้นตีนพวกนี้แหละ เหมือนใบชาใช่ไหมตอนนี้ใครจะขายของต้องไปขอใบชา จะขอมาทำส้นตีนอะไรนะ กว่าจะขอไอสัตว์โควิดระบาดอีกรอบแล้วไอ้เหี้ย จะต้องมีก็ไปขอใบอนุญาตได้ใบรับรองมาก่อนว่ามี ร้านนี้ได้ผ่านมาตรฐานใบชาพ่องถ่ายควาย นะวันนี้กูมีใบชากูแปะไว้หน้าร้านแล้วกูเยี่ยวใส่อาหารมึงทำอะไรกูได้มั้งเนอะ มีมาตรฐานใบชาแล้วแม่ครัวแม่งแคะขี้มูกก่อนขยำยำเนี่ยมึงจะรู้ไหมใบชามันสามารถป้องกันได้ไหม นั้นพวกมึงกับบ้าใบอนุญาตไอ้สัตว์ จะทำส้นตีนอะไรก็ใบอนุญาตเพราะอะไรเพราะต้องการให้กูเนี่ยยังใหญ่มึงจะทำอะไรมึงต้องบอกกูก่อนเพราะกูเป็นเจ้าของประเทศ ง่ายกลายเป็นประเทศนี้เป็นของราชการไปซะงั้น การปกครองประเทศนี้เป็นปกครองระบอบราชการนะประชาชนจะทำเหี้ยอะไรก็ต้องขออนุญาตแม่งหมดนะ แต่เวลาพวกมึงทำระยำไม่เคยขออนุญาตกูเลย ไอ้ร้านไหนแม่งมีใบอนุญาตโอเคตำรวจก็ ไม่ยุ่งกับมันเพราะมันได้ใบมาแปะกันหมาส่วนร้านไหนไม่มีกูขี้เกียจขอเอาตังค์ไปเลยจบ ตกลงมันแก้ปัญหาได้ใบชา ใบชาหนึ่งนะ มันเปิดช่องให้ร้านที่ไม่มีใบชามึงต้องจ่ายสวย ทั้งที่ร้านเขาอาจจะสะอาดสะอ้านบริการดีมีสุขอนามัยแต่ไม่มีใบชา ถูกจับ แต่ร้านที่มีใบชาแม่งปรากฏว่ามาตรฐานเหี้ยมากไม่ถูกจับเหรอ ฮะพวกมึงใช้อะไรมึงใช้ตรรกะอะไร เห็นไหมพวกมึงให้ค่ากับกระดาษมากเกินไปไง วันนี้บริษัทผมเรื่องกูไม่สนใจมึงจบเหี้ยอะไรมึงทำงานกูได้จบกูไม่เคยถามกูไม่เคยขอดูเอกสารการศึกษามึงเลยนะ ใช่ไหม แต่วันนี้บัณฑิตในประเทศนี้จบการศึกษามาเต็มไปหมดแม่งคุณภาพไม่มีเลยมีแต่กระดาษมาหนึ่งใบ กล่องสุ่มแสนผมพูดไปแล้วไงนะครับคุณไปฟังย้อนหลังกันนะคุณปักนะ คุณอาจจะมาฟังช้านะผมพูดไปแล้วเรื่องกล่องแสนเนี่ยผมพูดไปแล้วนะครับ วันนี้ผมต้องการนักบริหารที่เก่ง